กูตื่นมาพร้อมตะวันและกูจะหลับในตอนกลางคืนบางครั้งกูเมาตั้งแต่กลางวันบางวันกูลากมายันทั้งคืนเป็นทิศเป็นเลนในตอนกลางคืนพยายามมีฝันกูยังไม่ลืมเพราะตอนข้างหลังกูติดผนังกูต้องใช้ใจกับขากูยืน We came from bottom เอ้ย กูสนก็แค่ผลลัพธ์ที่กูต้องได้แต่กูรู้ดีว่ามันไม่ง่ายหรอกแค่โชว์มา emotion กูมีในใจหลายอย่างไม่ได้บอกกูเลยนั่งบอกตัวเองมึงทำให้ได้แบบอย่างที่พูดก่อนก่อนจะพูดออกไปกูต้องมั่นใจว่ากูต้องรู้พวกกูไม่เคยไปยุ่งกับใครจะถึงเวลาพวกกูก็บูกำลังจะออกไปจาก street ชีวิตที่ใช้มันมันไม่คุ้มแล้วกูก็รู้จะเป็นยังไงถ้าอยู่เฉยๆแล้วกูไม่สู้เหมือนกูเป็นมวยรองอยู่ในสนามกูกลับมาพลิกเกมพลิกโชคชะตาไปทั้งชีวิตไอ้สัตว์กูพลิกเองกูช่างให้กับทุกสิ่งไม่สบประมาทเพราะคนมันคิดเล่มมึงหลอกพวกกูไม่ได้มึงหลอกตัวเองเพราะตัวกูคิดเป็นเฮ้ย กูไม่ต้องการให้ใครประคองใจพวกกูมันได้ตั้งแต่เหยียบเท้าเขาลานประลองใจมึงยังไม่ได้มึงยังไม่กล้าไม่แต่จะมองแหวนแชมป์พวกกูไม่เอาต้องการแค่เพชรกับเงินและทองก็วีแมนโดวนเวนกับยาโตมากับเพิร์กถ้าบ้านกูไม่สลัมแต่กูบอกได้ว่า from the dirt เอาใจตัวเองเป็นหลักมาเสียสมดุลตอน get hurt กูเชื่อในธนบัตรถ้ามึงจะหัก and God for love Calling my bro telephone และ go slide แพมในอินเทอร์เน็ตไม่โดนสะเจ็บไม่เข็ดใช่ไหมเสียงกูเริ่มจะแหบเพื่อกูได้โค้ที่มิกเอาไว้ข้าวก็ยังไม่แดกอย่าลงกระเพาะ I cannot lie มึงไม่รู้อะไรมึงหลอกตัวเองมึงเอาแต่พูดบทตำรวจยังไม่ทันเข็นมันรู้อะไรไอ้เชี่ยนี่พูดหมดอยู่ในเกมต้องเก่าบางครั้งมึงต้องต้องออกบางลูกสดกูเล่นในกติกากูดูเวลากูดูมันตายหมดกูตื่นมาพร้อมตะวันแล้วกูจะหลับในตอนกลางคืนบางครั้งกูเมาตั้งแต่กลางวันบางวันกูลากมายันทั้งคืนเป็นทิศเป็นเลนในตอนกลางคืนเพราะยังมีฝันกูยังไม่ลืมเพราะตอนข้างหลังกูติดผนังกูต้องใช้ใจกับขากูยืน We came from bottom เอ้ย กูสนก็แค่ผลลัพธ์ที่กูต้องได้แต่กูรู้ดีว่ามันไม่ง่ายหรอกแค่โชว์มา emotion กูมีในใจหลายอย่างไม่ได้บอกกูเลยนั่งบอกตัวเองมึงทำให้ได้แบบอย่างที่พูดก่อนก่อนจะพูดออกไปกูต้องมั่นใจว่ากูต้องรู้พวกกูไม่เคยไปยุ่งกับใครจะถึงเวลาพวกกูก็บูกำลังจะออกไปจาก street ชีวิตที่ใช้มันมันไม่คุ้มแล้วกูก็รู้จะเป็นยังไงถ้าอยู่เฉยๆแล้วกูไม่สู้เหมือนกูเป็นมวยรองอยู่ในสนามกูกลับมาพลิกเกมพลิกโชคชะตาไปทั้งชีวิตไอ้สัตว์กูพลิกเองกูช่างให้กับทุกสิ่งไม่สบประมาทเพราะคนมันคิดเล่มมึงหลอกพวกกูไม่ได้มึงหลอกตัวเองเพราะตัวกูคิดเป็น